เดี๋ยวเรามาดูลุยด่านง่ายดูนะทุกคน ลองจัดแบบนี้ดูนะ ผมไม่มีศูนย์ไม่มีรอนะพี่แน่ใจว่าไม่มี ด่านง่ายน่าจะผ่านได้อยู่นะ เรียบร้อยเห็นไหมผ่านสบายสบาย แล้วก็ดันต่อ พลังกายเราเหลือเยอะนะ แน่ใจสิวะ <laughs> แอดมิน ตั้งแต่แบบไม่ได้ stream มาอาทิตย์กว่านี่คือหายคนหายไปเยอะมากเลย เรียบร้อย สบายอีกแล้วฮะสิบสองเอ้ยสิบห้าขีดสองสิบห้าขีดสามดูนะ น่าจะผ่านได้เรื่อยๆเลยมั้ง สวัสดี เอ็น เอ ด้วยสวัสดีกันด้วยนะฮะ สวัสดีสมาชิกของเราด้วยนะฮะ ได้อยู่ เนี่ยด่านง่ายมันก็จะง่ายแบบนี้แหละ แต่ด่าน ด่านยากคือยากของจริงอะ ผ่านไม่ค่อยได้เลย เรียบร้อยฮะ ถึงสุ่มเอสพัทมาเยอะก็จริงแต่เราส่วนมากแบบสายฟรีมัน ของไม่ค่อยอันนี้นะ ของไม่ค่อยพอที่จะอัพนะฮะ ขอบคุณยี่สิบเก้าไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะ ของมันไม่ค่อยพออ่ะยิ่งแบบเวลเพิ่มขึ้นเนี่ย เรายิ่งแบบไม่ค่อยมีเนี่ยไม่ค่อยมีของที่จะอัพพอที่จะอันนี้ แต่ส่วนมากถ้าเป็นสายเติมเนี่ยมันจะแบบมีของเยอะไง อัพได้เยอะกว่าของสายสายฟรีนะ มีเทพเยอะแยะไปจัดทีมลำบากใจมีแต่เทพตัวอวย <laughs> ส่วนของพี่เล่นตัวที่ที่อยากจะได้นะ อยากได้ตัวไหนก็เอามาเข้าทีมอยากได้ตัวไหนก็เอามาเข้าทีมนะสวัสดีทุกคนด้วยนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะเสาร์อาทิตย์ stream อาร์ วี นะ สิบโมงเป็นต้นไปนะ stream ในนี้แหละเราจะย้ายมา stream ใน YouTube แล้วทุกคนจะเน้น YouTube อย่างเดียวละ ส่วนเพจก็เอาไว้พูดคุยสอบถามทักแชทถามโน่นถามนี่เอานะ ทำไม Google มันชอบแปลอัตโนมัติ แปลมั่วด้วย เออส่วนใหญ่ Google มันจะแปลแบบนั้นแหละแปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ถ้าเราจะกดเอาแปล skill ถ้าในตัวเกมมันไม่มีภาษาไทยขึ้นมาแบบให้เราแปลมันก็จะลำบากกันนะเวลาเราไปแปลเองอะ บังกีฬาดีไหมดีนะ ถ้าถ้าอยู่ในระดับ S นะ ถ้าอย่าไปอย่าเอาแบบระดับ S ไปเทียบกับ S พัทนะทุกคน มันจะต้องเทียบแบบอันนี้ด้วยกันนะเป็นตัวแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับบังกีฬา อีกหน่อยก็อยากให้มันมีเมกาเข้ามา ไอ้เรียบร้อย ยาวๆเลยนะ มาดูว่าเราจะครบหมดทั้งเกาะไหมนะ สำหรับการพันด่าน สิบห้าขีดเจ็ดแล้วไปกันลุยยาวๆ เรียบร้อยอีกแล้วนะ ได้ผ่านสบายเลยค่ะ ง่ายก็ง่ายของจริงนะ แต่ถ้าเล่นด่านยากไม่ค่อยไหว มันอยู่ที่คนอัพด้วยนะ จะเอา S พัทไปเทียบ เอส เอส อย่าเอาใช่ไหมที่ว่าเอา <laughs> ให้เอา S พัทไปเทียบ เอส เอส ยังไง เอส เอส มันก็โหดอยู่แล้วนะ เออไม่ต้องเอาไปเทียบกันหรอกทุกคนถ้าจะเทียบอ่ะให้เทียบแบบระดับเดียวกันอ่ะ ถ้าระดับ S ก็เทียบระดับ S แต่ระดับ S ก็เทียบ มันอยู่ที่สายด้วยนะไม่ใช่เอาสายฮิลไปเทียบกับสายโจมตีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่โอเคนะ มันต้องเทียบให้ถูกด้วยนะ S พัทมันจะมาพร้อมกับกันทุกเซิร์ฟไหม ไม่พร้อมนะ หมายถึงแบบเซิร์ฟ เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟที่หรือเซิร์ฟ เซิร์ฟ อ่า global เซิร์ฟไทยอย่างงี้ เดือนหนึ่งน่าจะมาประมาณสองตู้นะ มันตู้ข้างบนกับตู้ข้างล่างนะ เดือนหนึ่งภายในเดือนหนึ่งนะ ขอบคุณสามสิบสามไลค์ด้วยนะขอบคุณมากๆนะ ดูทีมผมให้หน่อย ส่งในแชทเพจมาได้เลยนะ แต่ก็อาจจะตอบช้าหน่อย มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะแชทเพจอะ ส่งมาในแชทเพจได้นะ แอดมินไปไหนแล้วเนี่ย แอดมิน แอดมินพรุ่งนี้เล่น อาร์ วี ไหม เรียบร้อย เฮ้ย สิบห้าขีดเก้า สุดท้ายน่าจะสุดท้ายป่ะเนี่ย สิบห้าขีดสิบนะ มาดูกัน น่าจะรอดอยู่แหละ ไปที่เข้าก่อนแล้วพี่ โอเคแล้วฮะ เล่นเล่นโอเค พรุ่งนี้แบกด้วยนะ พรุ่งนี้หาคนแบกขึ้นแรงนะ อาร์ วี เราจะสตรีมใน YouTube นี่แหละทุกคน น่าจะจบ จบเรียบร้อยแล้วล่ะ ทั้งก่อนนี้เราน่าจะได้อยู่นะ สำหรับด่านง่ายเรียบร้อยเลยเห็นไหม ผ่านสบายสบาย เรียบร้อย ต้องรอเวลเจ็ดสิบถึงจะเปิดเกาะใหม่ เราต้องรอเวลเจ็ดสิบนะคะทุกคน แต่ด่านยากอะมันยากของจริงจริงๆเลยนะ คือมันไม่ไหวจริงอะด่านยากอะ